สวัสดีครับผมคลิปนี้ยังอยู่ในระบบน้ำโซลาร์เซลล์อยู่นะครับเพราะว่าคลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยประกอบการตัดสินใจให้ FC ทุกท่าน ได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำนะครับเป็นปั๊มน้ำที่ผมใช้งานจริงแล้วก็ใช้มาหลายปี คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยว่าระหว่างปั๊มน้ำเบนซินกับปั๊มน้ำที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเข้าเรื่องกันเลยครับ เริ่มจากปั๊มน้ำเบนซินก่อนอันนี้เป็นปั๊มเบนซินที่ผมซื้อมาเมื่อ4ปีที่แล้วปัจจุบันยังใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้ผมเก็บขึ้นมาไว้เพราะว่าเปลี่ยนเป็นระบบโซลาร์เซลล์ แต่ตัวนี้จะเอาไว้สูบน้ำเวลาช่วงฝนตกกลางคืนบริเวณจุดที่มีน้ำขังนะครับปั๊มน้ำเบนซินเนี่ยสโลแกนก็คือความแรงที่มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อดีของเขาก็คือติดตั้งง่ายครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมมากมายก็คือเติมน้ำมัน ตั้งสูบน้ำได้ทันทีครับใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้คือข้อดี ราคาถูกด้วยนะครับราคา 2,000 กว่าบาทตอนนี้เริ่มต้นที่ 2,000 กว่าบาทก็ได้ของดีใช้แล้วนะครับในยุคปัจจุบันข้อดีอีกอย่างก็คือสามารถ ควบคุมกำลังได้ตามต้องการก็คือปรับรอบเครื่องยนต์ได้ตามที่เราต้องการอยากเร่งเครื่องให้น้ำไปไกลก็ทำได้อยากเบาเครื่องให้น้ำค่อยๆหยดลงแปลงก็ทำได้นะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียครับ ค่าใช้จ่ายในระยะยาวสูงครับเพราะว่าขุมพลังที่ใช้ก็คือน้ำมันนั่นเองยิ่งตอนนี้น้ำมันราคาแพงนะครับซื้อปั๊มถูกก็จริงแต่ว่าในระยะยาวเนี่ย เติมน้ำมันสมมุติว่าสูบน้ำทุกวันเนี่ยเหมือนเครื่องนี้เมื่อก่อนผมสูบทุกวันเฉลี่ยแค่วันละ1ลิตรก็ตกเดือนละเกือบพันแล้วนะครับแค่สูบวันละ1ลิตรนะแต่นี่จริงไม่พอนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือต้องมีการบำรุงรักษาบ่อยครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทุก 50-100 ชั่วโมง แล้วก็มีการตรวจเช็ค จุดระเบิดหัวเทียนนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้เปลี่ยนเนี่ยหัวเทียนเริ่มมีปัญหาเริ่มมีคราบเขม่าเกาะต้องถอดมาทำความสะอาดหรือไม่ก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่ต้องมีอีกทั้งยังมีการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ คาบูชอบตันนี่แหละคือค่าใช้จ่ายที่ตามมาสำหรับ ปั๊มน้ำเบนซิน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำหนักมากครับเคลื่อนย้ายลำบาก อย่างปั๊มตัวนี้ ก็หนักราวๆ20 กิโลครับ อันนี้เป็นปั๊มขนาด 8.5 แรงม้านะ 3 นิ้วหนักเกือบๆ20 โลครับก็ต้องยก2คนติดตั้งลำบากเคลื่อนย้ายก็ลำบากด้วย ทีนี้มาดูปั๊มโซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์เนี่ยข้อดีก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวครับเพราะว่าใช้พลังงานฟรีจากแสงแดด เดี๋ยวนี้ราคาก็ถูกด้วยครับ 3-4 พันบาท ก็ได้ของดีใช้แล้วนะครับมีระยะส่งที่ไกลไม่แพงเหมือนสมัยก่อน งบประมาณเริ่มต้นก็อยู่ที่ 10,000 บาทพร้อมแผงนะครับ อันนี้ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวไม่ต้องเติมน้ำมันใช้พลังงานฟรีจากแสงแดด ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเพราะว่าไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้รักษาสิ่งแวดล้อมได้ ถ้ามองโลกในแง่ดีหน่อยนะ อย่างที่3ครับก็คือติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบา ปั๊มที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีน้ำหนักไม่ถึง10กิโลนะครับ ยกคนเดียวได้เลยยกไปติดตั้งเวลาเก็บก็สะดวกสบายครับตัวนี้น้ำหนักเบาแต่แรงมากนี่คือข้อดีนะครับ ทีนี้มาดูข้อเสียกันครับข้อเสียก็คือ ประสิทธิภาพเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแสงแดดครับถ้าเกิดแสงแดดน้อยๆวันที่ไม่มีแสงแดดฝนตกฟ้าครึ้มเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้แต่ในยุคปัจจุบันครับผมเคยทดสอบจุดนี้นะครับ ช่วงเวลาที่ฟ้าครึ้มฝนตกเนี่ย ปั๊มยังทำงานได้แผงยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ครับเพราะว่า เทคโนโลยีสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาทำมาดีไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับที่ผมใช้เป็นแผงแบบ mono ถ้าจะเลือกซื้อแผงเนี่ย เลือกแบบ mono หรือไม่ก็ bifacial รับแสงสองด้านนะครับตัวนี้ฝนตกฟ้าครึ้มก็ยังทำงานได้ในพื้นที่ราบนะครับ แต่ที่สวนผมเนี่ยต้องสูบขึ้นเนินสูงช่วงฟ้าครึ้มๆเนี่ยกำลังปั๊มอาจจะ drop ลงก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเราใช้พลังงานฟรีจากแสงแดดข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายสูงครับเพราะว่าถ้าจะใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้องใช้คู่กับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนเข้ามานะครับและต้องเลือกพื้นที่ที่มีแสงแดด ส่องถึงได้ตลอดทั้งวันด้วยนะครับ ข้อเสียก็มีประมาณนี้สำหรับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีแสงแดด แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นสูง อาจจะลงทุนด้วยงบประมาณ 10,000 บาทครับปั๊มตัวละ 3-4 พันแผงอีกตอนนี้ก็ถูกลงแล้วนะครับที่ว่าลงทุนสูงเนี่ยไม่ได้สูงชนิดที่ว่าหลายหมื่นนะ ก็คือหลักพันก็สามารถใช้ระบบโซลาร์เซลล์ได้แล้วนะครับปั๊ม 1,100 วัตต์เนี่ยราคา 3,000 กว่าบาทบวกกับแผง 600 วัตต์เนี่ยราคาไม่ถึง 4,000 บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับร้านค้าที่จำหน่ายด้วยนะครับก็ใช้แค่ 1-2 แผงงบประมาณ หลักพันก็ใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ได้แล้วนะครับ สรุปครับสำหรับปั๊มน้ำเบนซินเนี่ยถือว่าลงทุนต่ำกว่าในระยะแรกนะครับเพราะว่าราคาปั๊มปัจจุบันเนี่ยมันแค่ 2,000 ถึง 5,000 บาท ก็หยิบจับของดีมาใช้ได้แล้วนะครับตัวที่เห็นในคลิปนี้ผมซื้อมาแค่ 2,000 กว่าบาทผมเช็คดูราคาปัจจุบันก็ยังคงเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยแต่ใช้มา 3-4 ปีแล้วตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับก็คือซื้อมาใช้ได้เลย สำหรับปั๊มน้ำเบนซินแต่มีค่าใช้จ่ายในระยะยาวเพราะว่าต้องเติมน้ำมันต้องล้างคาร์บูเรเตอร์ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนหัวเทียนประมาณนี้นะครับ ส่วนปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ค่าติดตั้งสูงกว่าก็จริงก็คือต้องซื้อพร้อมแผง งบหลักพันถึง 15,000 ตามพื้นที่ตามความต้องการนะครับแต่สำหรับสวนผมเนี่ยมีทั้งหมด 12 ไร่นะครับใช้แค่ 2 แผง 600 วัตต์ 2 แผง บวกปั๊มตัวละ 4,000 กว่าบาท ลงทุนหมื่นเศษๆใช้มาปีกว่าแล้วครับไม่มีสะดุดนะครับซึ่งหากเปรียบเทียบกันในระยะยาวเนี่ย ปั๊มเบนซินต้องเสียเงินต่อเนื่องเฉลี่ยเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาทถ้าสูบน้ำแค่วันละ 1 ลิตรนะครับประมาณนี้แต่ที่สวนเนี่ยไม่พอครับวันละ 1 ลิตร ผมถึงเปลี่ยนมาเป็นระบบโซลาร์เซลล์และปั๊มเบนซินเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คคาร์บูเรเตอร์เปลี่ยนหัวเทียนประมาณนี้ครับส่วนปั๊มโซลาร์เซลล์เนี่ยลงทุนครั้งเดียวจบครับ แถมยังไม่ต้องเติมน้ำมันเพราะใช้พลังงานฟรี ตราบใดที่ยังมีดวงอาทิตย์ เราก็มีน้ำฟรีใช้ตลอดนะครับเพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์ในยุคปัจจุบันเขาผลิตมาคุณภาพสูงครับแต่แนะนำให้เลือกเป็น mono นะครับเป็นแผง mono half cell เป็นพวก bifacial ก็ยิ่งดีนะครับรับแสงสองด้านพวกนี้ราคาถูกหลักพันหยิบจับได้แล้วนะครับและควรเลือกแผงที่มีกำลังวัตต์สูงๆไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่น 450 วัตต์ขึ้นไปถึง 700 วัตต์ตอนนี้มีผลิตออกมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกแผงสูงไว้เนี่ย เราสามารถใช้กับปั๊มน้ำได้ตั้งแต่ปั๊มขนาดเล็กเลยเพราะว่าใช้ buck converter หรือ step down ลดแรงดันลงมาครับซื้อทีเดียวให้คุ้มเลยนะครับหากพูดถึงความสะดวกในการใช้งานปั๊มเบนซินเนี่ย ก็ถือว่าสะดวกกว่าครับเพราะว่า อยากสูบน้ำตอนกลางคืนก็สูบได้นะครับสำหรับคนที่ อาจจะทำข้าวโพดแล้ง ปลูกมันสำปะหลังหรือปลูกข้าวนาปลังพวกนี้ก็สามารถ ติดปั๊มสูบน้ำกลางคืนได้เลยไม่ต้องพึ่งพาแสงแดดส่วนระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องมีแสงแดดถ้าอยากใช้กลางคืนก็ต้องเสริมแบตเตอรี่เข้าไปเป็นเรื่องยากแนะนำให้ทำถังเก็บสำรองน้ำไว้จะดีกว่านะครับถ้าใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะ เราก็ลงทุนแค่ติดตั้งแท้งเก็บน้ำเอาไว้เวลาต้องการใช้ตอนกลางคืนหรือใช้ในครัวเรือนทั่วไปประมาณนี้ครับแล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในการเลือกปั๊มน้ำเนี่ย เราต้องดูความต้องการการใช้งานด้วยและที่สำคัญครับเราควรดูแผงโซลาร์เซลล์ ให้มีกำลังวัตต์สูงกว่าปั๊มน้ำเล็กน้อยนะครับเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นั่นเองแล้วเราจะเลือกแบบไหนดีระหว่างปั๊มน้ำเบนซินกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ผมสรุปมาให้2ข้อครับก็คือข้อ1ล่ะถ้าเน้นความสะดวกคล่องตัว ใช้งานบ่อยในพื้นที่ที่ไม่มีแสงแดดหรือไม่แน่นอนแสงแดดบางทีก็มีบ้างไม่มีบ้าง หรืองบประมาณมีจำกัดปั๊มน้ำเบนซินก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะว่าปัจจุบันราคา 2,000 กว่าบาทซื้อมาพร้อมอุปกรณ์เสริมนิดๆหน่อยๆก็สูบน้ำใช้ได้เลยแต่ก็ต้องมีการดูแลเครื่องยนต์อย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งประมาณนี้ก็จะใช้งานได้ยาวนานเหมือนตัวนี้ใช้มา4ปีแล้วนะครับ ผมถอดขึ้นมาเก็บไว้เฉยๆมันยังใช้งานได้อยู่ เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นระบบโซลาร์เซลล์ แต่ถ้าหากย้อนไปถ้าเปรียบเทียบกันปีต่อปี ถ้าผมยังใช้เครื่องเบนซินอยู่ ค่าน้ำมันตอนนี้ก็เกือบ 40 กว่าบาท สมมุติว่าผมสูบน้ำแค่วันละ1ลิตร อันที่จริงมันไม่พอนะ เพราะว่าสวน 12 ไร่นะครับ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเนี่ยเดือนละเกือบ 2,000 ปีละ 24,000 แต่ถ้าเอาเงิน 24,000 มาซื้อปั๊มแค่ตัวละ 4,000 ที่ผมใช้อยู่นี้กับแผงโซลาร์เซลล์แผงละ 4,000 เป็น 12,000 บาท ถือว่าประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งได้อุปกรณ์ฟรีเลยนะครับ ถ้าคิดเล่นๆแค่ 1 ปีนะ เพราะฉะนั้นหากมองกันไกลเนี่ยผมว่าระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ไม่ต้องใช้น้ำมัน แค่มีพื้นที่พร้อมรับแสงแดดก็สามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์หรือระบบน้ำโซลาร์เซลล์ได้แล้วนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันอุปกรณ์พวกนี้มีราคาถูกมากครับ หยิบจับได้แล้วก็คุณภาพสูงด้วย ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้ฟัง ประกอบการตัดสินใจ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าการลงทุนกับระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย โดยเฉพาะระบบน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยมีแต่ได้ไม่มีเสียครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เขารับประกัน 20 ปีขึ้นไป สามารถผลิตกระแสไฟให้เราใช้ฟรีๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยถ้าแผงมีกำลังวัตต์สูงๆเนี่ยเราสามารถปรับมาใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็เสริมอินเวอร์เตอร์สักตัวหนึ่งเสริมแบตเตอรี่สักลูกหรือ 2 ลูกทำเป็นระบบ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้เลือกซื้อแผงที่มีกำลังวัตต์สูงๆไว้ก่อน จะได้คุ้มทุนในระยะยาว ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง ลองพิจารณาตัดสินใจ แล้วคอมเมนต์บอกกันด้วย ใต้คลิปนี้สวัสดีครับผม